พื้นที่มี 30% ยังเหลืออีกตั้งหลายเปอร์เซ็นต์ ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงต้องขอแปลง 100/2558 เนาะ เพราะ เมื่อกี้ทางบริษัทก็บอกนะคะ แล้วก็ดิฉันก็ ต้องแจ้งนะคะว่าการ ทำงานเรื่องของเหมืองเนี่ย มันต้องเห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ กลุ่มไซต์ C 2ชุดของเราเนี่ย มีอยู่ 2,430 ไร่นะคะ ทั้ง 4 ไซต์มีถึง 10,000 ไร่ไหมคะ เยอะมากนะคะ ใน 2,400 ไร่ต้องบอกว่าแปลงร้อยกี่ร้อยไร่ อันนี้ไม่มีรายละเอียดเลยค่ะ ไม่มีแปลงที่อยู่ในกลุ่ม C คำถามคือแปลงที่อยู่กลุ่ม C ที่คุณมาทำวันนี้ได้รับการอนุมัติการขออนุญาตใช้ในพื้นที่ลุ่มน้ำ 1A หรือยัง และกระบวนการนี้จะเกิดเมื่อไหร่ มติเมื่อปลายปีที่ผ่านมาไม่มีแปลงเหล่านี้นะคะ ไปกลับไปอ่านดูใหม่นะคะ
แปลงนี้นะคะ คือเราเป็นคณะกรรมการป่าชุมชนอยู่หมู่8นะคะ เรามีป่าชุมชนอยู่บริเวณนี้ ซึ่งก็จะได้รับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมแน่นอนนะคะเราก็อยากจะรู้ว่าเมื่อกี้มีผังบอกว่าจะไม่ทำประทานบัตร ขอประทานบัตรต่ออายุประทานบัตรเนี่ยแล้วจะไม่ทำเหมือง ถ้าไม่ทำแล้วทำไมไม่คืนทรัพยากรของชาติเนี่ยให้เป็นสมบัติสาธารณะ จะเก็บเอาไว้ทำไม เพราะว่าชาวบ้านหมู่8เนี่ย ก็มีความตื่นตัวที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ฉะนั้นพวกเราอ่ะชาวบ้านเนี่ยขอดูแลต่อก็ได้
แล้วคุณก็ยังไม่ได้ทำเลยไอ้แปลงที่มันหมดอายุแล้ว คุณยังไม่ได้พัฒนามันขึ้นมาใหม่เลยอ่ะ ให้พวกเราเห็นหน่อยครับ ว่ามันเป็นรูปลักษณ์ที่ ดูดีชดเชยได้แบบสมน้ำสมเนื้อกับที่พวกคุณทำลายไปอ่ะพวกเราอยากเห็นพี่น้องอยากเห็นไหมครับ ใช่เห็นไหมคุณฟังสิคุณฟังเสียงประชาชนสิเขาคิดเขายังไง เนี่ยจะมาขอใหม่แล้วจะมาต่ออีกแล้ว ของเก่าก็ยังทำไม่หมดไม่จะมาขอใหม่เลยเนี่ย ขอไปแล้วก็ไม่ทำก็คืนดิ ชาวบ้านเขาจะได้ใช้ประโยชน์เขาไปหาของป่าเขาไปหา อะไรกินใช้ประโยชน์เขาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ เดี๋ยวนี้ขึ้นไปแม่งกั้นรั้วหมดเลย TPI ไม่รู้กั้นของตัวเองหรือกั้นของป่าสงวนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับผมขอให้ฟังผมนิดนึง นะ
กลับเข้าสู่รายการสยามไทยอัปเดตยังอยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์เราสนทนากันในหัวข้อตอบข้อสงสัยค้านเหมืองแร่ปูนซีเมนต์เพราะอะไร แขกรับเชิญของเราท่านแรกนะครับในช่วงต้นรายการได้เกริ่นไปแล้วนั่นก็คือคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีเลขาธิการพรรคกล้าและนับตั้งแต่นี้ไปนะครับเราจะได้พบกับประธานองค์กรคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ทรัพยากรป่ามิตรภาพดร.เรืองเกียรติสุวรรณโนภาสวันนี้มาพร้อมกับตัวแทนชาวบ้านอำเภอมวกเหล็กและอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีคุณนาถอนงรัศมีขอลอยแก้วคุณทรงเกียรติกรุดน้อยแล้วก็คุณสันตะสิริเสนาเทพสวัสดีพร้อมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคผมขอเริ่มจากดร.เรืองเกียรติสุวรรณโนภาสก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเป็น จะบอกว่าแกนนำก็คงไม่ได้แต่ว่าเป็นนักวิชาการดีกว่าที่ไปให้ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมเกิดอะไรขึ้นครับพื้นที่แถวนั้นกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเชิญครับ
เรียนอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับที่มวกเหล็กมิตรภาพเนี่ยก็คือบริเวณนี้เป็น buffer zone ติดกับเขาใหญ่นะครับแล้วก็มีการทำแร่มาแล้วประมาณ ทำเหมืองแร่หินปูนเนี่ยประมาณสัก30 ปีได้ละ นะครับทีนี้เนี่ย <coughs> ผมเองเนี่ยก็ไปไปมาๆกับพื้นที่ตรงนี้ร่วมประมาณสัก15 ปีที่ผ่านมานะครับก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะจนกระทั่งเมื่อ5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการทำประชาพิจารณ์นะครับ เราก็เลยไปทราบว่า เป็นเรื่องของการทำโรงไฟฟ้าถ่านหิน จากนั้นมาจึงทราบว่าบริษัทเดียวกันเนี่ยได้มีการทำเหมืองปูนอยู่ที่บริเวณแถบนี้ทั้งหมดนะบริเวณแถบนี้เนี่ยเป็นลุ่มน้ำ 1A นะครับซึ่งเป็น บริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุทรัพยากรนะครับของ เรียกว่าเป็นทรัพยากรของด้านทางด้านป่าไม้แล้วก็ มี พืชพันธุ์ต่างๆนะฮะในเชิงระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากนะครับทุกวันนี้นะครับ ยังมีสัตว์ป่ามีพืชพันธุ์ต่างๆหลงเหลืออยู่อีกจำนวนมากนะครับ แต่อุตสาหกรรมทางด้านการทำเหมืองปูนเนี่ยก็ขยับขยายมาเรื่อยจนกระทั่งเมื่อปี 62 ที่ผ่านมา 2562 ที่ผ่านมาเนี่ยจึงมีการขอทำประชาพิจารณ์ต่ออายุเหมืองปูนขึ้นมาทั้งหมด8แปลง แล้วก็อีก1แปลงเป็นการขอใหม่ นะครับพอขอใหม่เสร็จปั๊บเนี่ย จัดครั้งแรกที่สนามกีฬามวกเหล็กเนี่ยก็มีชาวบ้านไปรวมกันเยอะมากเพราะทุกหมู่เนี่ยที่ในตำบลมิตรภาพเนี่ยไปรวมอยู่ที่นั่นทั้งหมด ปรากฏเวทีล้มนะครับชาวบ้านไม่ยอมทางบริษัทก็มาจัดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับโดยที่จัดแยกตามหมู่บ้าน พอจัดแยกตามหมู่บ้านแต่ละหมู่แต่ละหมู่ ที่จะจัดขึ้นเนี่ย ในแต่ละหมู่เขาก็ไม่ยอมกันนะครับแต่ว่า มันมี วิธีการต่างๆซึ่งพยายามที่จะสอดแทรกความสำเร็จ ในการขอ ต่ออายุครั้งนี้นะครับ จนทั้งเรื่องเงียบไปเนื่องจากปัญหาโควิดนะครับแล้วก็เพิ่งมาอีกครั้งหนึ่งเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ชาวบ้านก็รวมตัวกันทั้งผมก็ร่วมกับชาวบ้านสอบถามความเห็นชาวบ้านชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ยอมฮะก็เลยมาร่วมลงชื่อคัดค้านกับเรานะครับแล้วก็
ครับดรครับขอแทรกนิดนึงเมื่อสักครู่นี้คุณดรบอกว่าเมื่อมีการเรียกประชุมประชาพิจารณ์ในรอบแรกนะครับก็ล่มไปนะครับ
ครับ ครับ
คือกำลังจะบอกว่าทางเหมืองหรือทางบริษัทหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยชาวบ้านอาจจะเป็นชาวบ้านเอง มีเสียงแตกแล้วใช่ไหมครับขณะนี้
คือชาวบ้านไม่ยอมรับแหละครับ ไม่ยอมรับในการทำเหมือง
แต่บางส่วนก็ทำ
นะแต่บางส่วนเขาก็ เนื่องจากว่ามีญาติพี่น้องอะไรทำงานอยู่ที่โรงงานเขาด้วยนะครับแต่เป็นเพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเอง นะครับ
ครับ
ครับเห็นหลายครั้งทางบริษัทบอกว่า ถ้าไม่มีอุตสาหกรรมนี้ชาวบ้านตกงานกันนะครับจะไม่มีงานทำจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่หรือคนงานของทางบริษัทปูนซีเมนต์เองเนี่ยนะครับ ผมว่าจำนวนประมาณ 10-20% ที่เป็นคนพื้นที่นอกนั้นเป็นคนจากต่างถิ่นเข้ามาทั้งนั้นเลย นะครับจะสังเกตให้ดูในตลาดมวกเหล็กเนี่ยจะมีที่พัก หอพักจำนวนมากซึ่งพนักงาน
ครับ
TPI ไปพักอยู่นะครับคนพื้นที่เองน้อยมากครับ ครับ
จริงหรือไม่ใช่หรือมั่วนะผมขอกลับไปถามตัวแทนชาวบ้านนะเพราะว่าฟังจากดร.เรืองเกียรติที่บอกว่าคนใน
ครับ
พื้นที่ที่เข้าไปทำงานมีแค่ 10-20% เท่านั้นเองอย่างนี้ถูกไหมครับ ที่เหลือมาจากต่างถิ่นถูกไหมครับที่ทำงานในเหมืองนะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ทราบว่าใครดีครับคุณนาถอนงค์คุณทรงเกียรติคุณสันตสิริใครก็ได้หนึ่งในตัวแทนชาวบ้านอำเภอมวกเหล็กอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีขอเริ่มก่อนเลยครับ ตกลงว่าชาวบ้านรวมตัวกันชาวบ้านเป็นหนึ่งเดียวหรือชาวบ้านแตกกันแล้วตอนนี้ ขอเปิดไมค์ครับ
มันมีความแตกแยกในหมู่บ้านครับ จากการทำประชาพิจารณ์ในครั้งนั้น เพราะว่า มันมีการนำพนักงานของ TPI ซึ่งเขาเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์โดยตรง เอามาโต้แย้งกับชาวบ้าน พนักงานที่ทำงานในบริษัท TPI อ่ะส่วนมากเขามาทำงานกันหลายปี เขาก็เลย
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ดร.เรืองเกียรติต้องปิดลำโพงต้องปิดไมค์ครับ เอาตอนนี้ปิดแล้วนะครับโอเคเชิญครับ เชิญครับ
พอเขาเอาชาวบ้านเข้าไปประชาพิจารณ์ ชาวบ้านก็มีอยู่ประมาณ 20-30% แต่ทาง TPI เอาคนงานในโรงงาน ประมาณ 70% ใส่รถบัสมาเลยครับมายกมือทำประชาพิจารณ์ แล้วความเป็นธรรมของชาวบ้านอยู่ตรงไหนล่ะครับ นี่คือความเป็นไม่เป็นธรรมของบริษัท TPI เพราะว่าพนักงานเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์โดยตรง แล้วชาวบ้านล่ะครับชาวบ้านไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจาก TPI เลยแต่มาโดน TPI เอาคนพนักงานตัวเองมาแทรกแซงในการลงมติครั้งนี้ คุณว่ามันยุติธรรมสำหรับชาวบ้านไหมครับ
อันนั้นนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับโอเคชาวบ้าน
ครับผม
โดยส่วนใหญ่ ไม่ได้ทำงานในเหมืองนะครับแล้วก็คัดค้านนะครับแต่ว่าเวลาประชาพิจารณ์ทางด้านของเหมืองเอาคนจากเหมืองมาร่วมประชาพิจารณ์อันนี้นี่คือสิ่งที่ทางตัวแทนชาวบ้านสังเกตเห็นใช่ไหมครับผมขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับคือก่อนหน้าที่สระบุรีจะกลายเป็นเมืองในหมอกเนี่ยโอ้โหฝุ่นควันกลบไปด้วยแล้วก็หลายคนก็เลี่ยงไม่อยากจะไปหรือว่ากว่าจะไปกว่าจะผ่านทีรถราเนี่ยขาวโพลนไปหมดเลยจริงๆแล้วชาวบ้าน
ครับผม ใช่ครับ
จะเอายังไงครับผมชาวบ้านอยากจะให้พื้นที่จังหวัดตัวเองเป็นยังไงครับผม
อ๋อแนวโน้มของชาวบ้านนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ การลงพื้นที่ของ TPI อ่ะ มันไม่มีความจริงใจ มัน ขาดคำอภิบาลในการเข้าหาชาวบ้าน เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยแน่นอนว่าเกิดผลกระทบการปะทะกันสองฝ่ายระหว่างผู้เห็นด้วยกับผู้ไม่เห็นด้วย ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้พอ ทำประชาพิจารณ์เนี่ยมันก็จะมีการปะทะกัน ระหว่างคนที่ไม่ได้ทำงานกับทำงาน พอเกิดการปะทะกันเนี่ย มันก็เกิดผลเสียแต่ทีนี้ TPI ทำมา30 ปีแล้วมาขอแปลงใหม่แปลงเนี้ย ชาวบ้านที่อยู่ใกล้พื้นที่จริงๆครับที่ออกมาโต้แย้ง
อืม
แต่คนที่อยู่ทำงาน TPI อ่ะ ก็ไม่ได้อยู่ในใกล้ๆพื้นที่ที่ใกล้เหมือง วันนั้นผมไป ขอรายชื่อคัดค้านตามหมู่บ้านนะครับคุณพี่เชื่อไหม ผมไปหาเด็กนักเรียนคนหนึ่งจบปริญญาตรี อีก2 ปีจบมั้ง
ครับ
ผมไปถามว่าน้องๆ ลงชื่อพี่หน่อยคัดค้านเหมือง เขาตอบผมว่าไงรู้ไหมครับ หนูไม่ลงให้พี่หรอกเพราะว่าเดี๋ยวหนูจบหนูจะกลับมาทำงานที่บริษัทนี้เอ้าแต่เหมืองมันใกล้บ้านน้องนะ
อ๋อ ครับ ครับ
ไม่เป็นไรถ้าเหมืองมาเดี๋ยวหนูขายที่แล้วหนูจะไปซื้อคอนโดอยู่กรุงเทพ
<laughs>
<laughs> นี่คือการเขาเรียกว่า มันมีการโต้แย้งในหมู่บ้านเกิดขึ้นมันมีการปะทะจากการเขาเรียกว่า อะไรสัมพันธ์นะมวลชนสัมพันธ์ของ TPI มาสร้างมุมมองแนวคิดผิดๆให้กับเด็กรุ่นใหม่ให้กับชาวบ้าน
ครับครับ
จนชาวบ้านบางกลุ่มมันเสีย ความรู้ความสามารถความเข้าใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องการรักถิ่นฐานในเรื่อง จะดูแลถิ่นฐานยังไงเพราะจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่มากกว่าครับที่รักถิ่นฐานผมบอกเลยนะคนใกล้พื้นที่ ผมฟังจากประชาพิจารณ์ทั้งนั้นเขาขึ้นมาพูดเขาบอกเขาอยากเขาจะอยู่เขาจะตายเขาจะเกิดอยู่ตายที่นี่ เผาที่นี่ทำมาหากินที่นี่ที่เขามาประท้วง
ครับ
TDI นะครับเขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมเสียตรงนี้ ชาวบ้านไม่ได้โง่นะพี่นะ
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะเอาตรงนี้ไว้ในประชาพิจารณ์ต่างๆเนี่ย ผมให้ 70% เลยชาวบ้านไม่เอาหมด พี่เข้าใจนะครับ
ผมขอฟังเสียงชาวบ้านอีกสักคนหนึ่งได้ไหมครับขอแนะนำตัวหน่อยนะครับ เชิญครับขออีกสักคนหนึ่ง
ครับผมสวัสดีครับ
ปิดไมโครโฟนใกล้เคียงให้หมดทุกเครื่องทุกมือถือครับยกเว้น คนที่จะพูดคนเดียวนะครับเชิญครับ เชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมในฐานะเกษตร ผู้เลี้ยงโคนมนะครับ ผมชื่อสันตาสิริเสนาเทพ
ครับ
ครับในฐานะเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมกระทบที่มันได้มาเนี่ยมันกระทบกับวัวนมโดยตรงอะครับไอ้ฝุ่นละออง ที่เกิดจากการระเบิดภูเขาเหมืองเนี่ยครับ ฝุ่นมันมาจับลงที่กับใบหญ้าน้ำที่วัวดื่มเข้าไปบริโภคเข้าไปเนี่ยครับมันมีผลกระทบกับน้ำนมที่ออกมา ทำให้ต้นทุนทำให้วัวมันป่วยเจ็บป่วยมากขึ้น
ครับ
แล้วก็มันป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุหลายอาการนะครับบางทีหมอที่มาดูแลรักษาหมอปศุสัตว์มาเนี่ยเขาก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับผมเลยกังวลไปว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นละอองมลพิษทางเรื่องเนี้ยครับ เพราะบ้านผมกับ ตรงเหมืองนะครับมันอยู่ห่างกันแค่ 3.4 กิโลเองครับมันใกล้กันมากอะครับ
แล้ว
แล้วทางแล้ว
เกษตรกรเลี้ยงโคนมคนอื่นๆเจ้าอื่นๆที่เขาทำฟาร์มวัวเนี่ย
ครับ
ปัญหาเดียวกันไหมครับ
ครับ
ได้ยินไหมเกษตรกรเลี้ยงโคนม
เขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันครับน้ำนมลดน้ำนมน้ำเขา
ครับ
ครับ เจ้าอื่นเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันครับน้ำนมเขาก็ ลดเหมือนกันครับวัวเขาก็เจ็บป่วย บางทีการผสมพันธุ์มันก็ไม่เป็นตามวงเหตุครับบางทีเกิดการแท้งก็มีครับเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาเนี่ยครับ มันมีการศึกษาการวิจัยของอาจารย์ ที่ ที่ไหนนะม.นเรศวรนะครับได้เข้ามาทำการศึกษาอยู่ครับว่ามันมีผลกระทบตรงนี้โดยตรงครับ
ครับ ผมขอย้อนกลับไปที่พี่ตัวแทนชาวบ้านคนแรกหน่อยนะครับพี่ทิพย์หรือเปล่าอ่ะชื่อจริงชื่ออะไรผมยังไม่ได้ ถามชื่อเลยช่วยแนะนำตัวอีกนิดอีกทีครับ
ชื่อทรงเกียรติกุดน้อยครับผม
พี่ทรงเกียรติกรุดน้อยนะพี่ทรงเกียรติครับ
ครับผม
การรวมตัวของชาวบ้านขั้นต่อไปจะทำยังไง
การรวมตัวของชาวบ้านขั้นต่อไปคือ เป็นหัวใจสำคัญเลยครับคือการให้ความรู้ความเข้าใจ ในถิ่นฐานบ้านเกิดเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติการรักพื้นที่การเข้ามาดูแลพื้นที่เพื่อรักษาไว้ให้กับคนรุ่นหลัง ให้ชาวบ้านรู้และเข้าใจตรงนี้ให้ลึกซึ้ง แล้วเวลาปัญหาข้างหน้าคือการมาขอสัมปทานหรือการมาต่อสัมปทานอะไรเงี้ยเราจะได้มีพลังที่จะมาต่อสู้กับทางอุตสาหกรรมพวกนั้นถ้าเกิดชาวบ้านขาดความรู้ความเข้าใจเนี่ยการโต้แย้งของเราเนี่ยก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหัวใจหลักเลยครับในการรวมตัวของชาวบ้าน ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับการเอาชาวบ้านเข้ามาหาพวกเราเนี่ย แต่ปัญหาใหญ่คือจะทำยังไงให้เขารู้ให้เข้าใจกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการทำเหมืองการเสียทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมปัจจัยหลักๆเลยครับเอาที่เห็นชัดๆเลยก็คือตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนกันเรื่องน้ำมากๆเลยครับเพราะว่าการทำเหมืองเนี่ยมันต้องใช้น้ำเยอะ แล้วเขาก็เจาะบ่อบาดาลที่ใหญ่มากเพราะเจาะบ่อบาดาลที่ใหญ่มากเนี่ยมันดึงน้ำชั้นใต้ดินของหมู่บ้านเราไป เมื่อก่อนผมเจาะน้ำแค่ 20-30 เมตรก็ได้น้ำใช้นะครับพี่เชื่อไหมเดี๋ยวนี้ผมต้องเจาะน้ำเป็น100 เมตรนะเพื่อจะได้น้ำใช้อ่ะ มันเป็นการดึงน้ำในระบบ ในท่อน้ำเลี้ยงของน้ำบาดาลไปใช้ในระบบอุตสาหกรรมนี่คือผลกระทบแรกเลยครับเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะ
ต้องปลูก
ตรงนี้ผมขอส่งต่อไปที่ดร.เรืองเกียรติสุวรรณโนภาสประธานองค์กรคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ทรัพยากรป่ามิตรภาพนะครับโอเคที่เหลือปิดไมค์ที่เหลือปิดไมค์นะครับผมขอไปที่ดร.เรืองเกียรติดร.เรืองเกียรติครับมันส่งผลกระทบหนักขนาดที่ น้ำธรรมชาติและรวมไปถึงน้ำตกซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนี่มันจะแห้งขอดไปด้วยมันส่งผลกระทบขนาดนั้นเลยเหรอครับ ขอเปิดไมค์ครับเปิดไมค์ก่อนครับ เปิดไมค์ก่อนครับ
ครับครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ
ครับ คือขณะนี้นะครับแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญคือลำน้ำมวกเหล็กซึ่งเป็นลำน้ำประวัติศาสตร์ นะครับของพื้นที่เลยเนี่ยตอนนี้ ปริมาณน้ำที่ไหลนะครับมีอาการตื้นเขินนะครับตื้นเขิน หากมากลดไปจากเดิมมากกว่า 50% ครับ อยากให้ผู้เชี่ยวชาญลงมาดูพื้นที่นะครับแล้วก็ทิศทางน้ำเปลี่ยนนะครับ น้ำที่เคยมาตามระยะเวลามาตามฤดูกาลตามเดือนต่างๆเนี่ยก็ผิดเพี้ยนหมด นะครับทำให้ชาวบ้านจะต้องขุดน้ำบาดาลใช้ด้วยตัวเองนี่ถ้าต่างคนต่างขุดเยอะขึ้นเนี่ยปัญหาเรื่องน้ำจะกระทบมากขึ้นอันนี้ประเด็นแรกนะครับปริมาณน้ำที่จะต้องลดลง2เนี่ย ฝุ่นละอองนะครับฝุ่นละอองต่างๆนะครับมลพิษต่างๆซึ่งหลุดรอดมาจากการทำเหมืองเนี่ยได้ไหลลงสู่ ลำน้ำเส้นนี้ส่งผลกระทบต่อการทำเกษตรกรรมนะฮะการบริโภคการใช้น้ำของชาวบ้าน ค่อนข้างเยอะมากนะครับตอนนี้ชาวบ้านต้องซื้อน้ำกินกันเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับซื้อน้ำกินไม่กล้าเอาน้ำขึ้นมาต้มกินเลยนะฮะจะเป็นการซื้อน้ำกินนะครับแล้วก็
เออ
อากาศนะครับฝุ่นละอองมากขึ้นกว่าเดิมครับ มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากผมเองเนี่ยมาอยู่ที่นี่10 กว่าปีเนี่ยสัมผัสได้ด้วยตัวเองที่บ้านตอนนี้ถ้าปิดบ้านวันสองวันเนี่ยฝุ่นเต็มไปหมดเมื่อก่อนฝุ่นน้อยมากครับเรียกว่าแทบจะไม่มีแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าจะเหมือนกรุงเทพเข้าไปทุกทีแล้วอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเกิด
ครับครับ
PM 2.5 ซึ่งเกิดจากพื้นที่แล้วไปไหลไปสมทบที่กรุงเทพด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะเพราะตามทิศทางลมมันมาอย่างนั้นอยู่นะครับ
โอเคค้างตรงนี้ก่อนนะครับผมขอปิดที่คุณอรรถวิทย์สุวรรณภักดีเลขาธิการพรรคกล้าหน่อยนะครับนับจากนี้เนื่องจากว่าพรรคกล้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลขาธิการพรรคกล้าลงมาเล่นเองแสดงว่าเรื่องมันไม่เล็กและจะต้องทำเป็นนโยบายของพรรคไปด้วย พรรคจะเล่นอย่างไร มาตรการต่อไปจะเป็นอะไรขอเชิญคุณอรรถวิทย์ครับขอที่เหลือปิดไมค์ครับผม
ครับประเทศไทยเนี่ยต้องเข้าสู่อุตสาหกรรมสีเขียวนะครับไม่งั้นแก้ปัญหาเรื่องฝุ่น PM 5 ไม่ได้แน่นอนอุตสาหกรรมเกิดขึ้นได้แต่ต้องเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับคือสอดรับกับสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงต้องรู้ว่าบริเวณที่เกิดขึ้นบริเวณนั้นเนี่ยเป็นบริเวณแหล่งต้นน้ำโดยเฉพาะมวกเหล็กเขาใหญ่ และมีสัตว์ป่าอยู่จำนวนมากนะครับที่ผมตกใจกับโครงการนี้คือเป็นการขยายสัมปทานเพิ่มเติมซึ่งลุกเข้าไปในเขตลุ่มน้ำ 1A ที่ผมบอกแล้วว่าเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญ แล้วก็หลังจากที่เราได้ไปเจอชาวบ้านมาหลายคนก็พบว่าแหล่งน้ำใต้ดินมันลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับหมายความว่าเวลาความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะน้ำข้างล่างน้ำใต้ดินมันเกิดนะครับทำให้ข้างบนมันเขียวชอุ่มตลอดเวลาแม้ว่าจะผ่านหน้าแล้ง แต่ถ้าเกิดว่าเขาใหญ่มวกเหล็กแหล่งน้ำใต้ดินถูกหายไปเพิ่มเติมจากนี้อีกผมว่ายุ่งแล้วนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนมวกเหล็กไม่ได้เป็นแหล่งตากอากาศสำคัญแบบนี้วันนี้โรงแรมรีสอร์ทต่างๆก็เข้าไปอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราขยายเหมืองไปอีกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ขยายซัดเข้าไปอีกป่าไม้ผมว่าเกลี้ยงหมด น้ำใต้ดินมันจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการจะเดินหน้าสู่อุตสาหกรรมสีเขียวได้จริงๆหรือว่าเกษตรเชิงอนุรักษ์ได้จริงๆเนี่ย มันต้องหยุดการทำขยายเหมืองให้ได้ แล้วก็ฝากนะครับไม่ได้ว่าจะเป็นเฉพาะแต่ TPI ไม่ว่าจะปูนยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าจะมีการขยายสัมปทานอีกในอนาคตผมคิดว่าต้องสิ้นสุดลงได้แล้วสำหรับบริเวณมวกเหล็กเขาใหญ่แล้วก็เปลี่ยนบริเวณนี้ให้เป็นที่เกษตรเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับอุตสาหกรรมแบบนี้มันจะเดินไปข้างหน้าได้นะครับขอว่าเรื่องเหมืองหยุดสักทีฮะไม่งั้นฝุ่น PM หยุดไม่ได้ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านที่มาให้ความรู้ผมเชื่อได้ว่าไม่เฉพาะคนในจังหวัดในพื้นที่เท่านั้นที่เป็นห่วงนะครับนี่คือประเทศไทยทุกอย่างเหมือนกับที่เขาบอกว่าเด็ดดอกหญ้าสะเทือนถึงดวงดาวมันสะเทือนไปหมดจริงๆนะครับแล้วก็สระบุรีใกล้กรุงเทพแค่นี้เองนะครับเราจะไปกันต่อนะครับแล้วเราก็จะตามติดกันต่อแต่ว่าคราวนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่อาจจะมีปัญหาเรื่องทางเทคนิคนะครับเราจะพยายามแก้ไขและผมเชื่อได้ว่าทั้งทีมงานเองและก็คนในพื้นที่ก็จะมีการ upskill ในเรื่องของเทคโนโลยีไปด้วยนะครับอาจจะลงพื้นที่ไปด้วยแล้วก็ถือกล้องแล้วก็รายงานสดมาให้ในวันใดวันหนึ่งโอเคไหมครับทุกท่านวันนี้เสียดายจริงๆเวลาหมดซะก่อนผมขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแขกรับเชิญครับสวัสดีครับแขกรับเชิญทุกคนนะครับและรายการ สยามไทยอัปเดตโดยผมผู้จรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ต้องขอลาแล้วพบกันใหม่ทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ และส่วนที่2นะครับ จะอยู่ในส่วนของการถามตอบรวมถึงการเสนอแนะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่จะถามตอบนะครับขออนุญาตยกมือและเดี๋ยวจะมี
แล้วก็บางแปลงที่ยังคงมีอายุอยู่นะคะ โดยตำแหน่งแปลงสีเขียว2แปลงเนี่ยนะคะจะหมดอายุปี 2556 นะคะขอบเขตการศึกษาว่าเราจะมีศึกษาอะไรบ้างนะคะ เราจะมีการตรวจวัด นี้ก็คือเป็นแสดงขอบเขตการทำเหมืองนะคะ แล้วก็มีการนะคะ มีผลกระทบแน่นอนต่างๆนะคะ เพื่อ รวบรวมข้อมูลของแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก่อนที่จะเข้าเนี่ยคือในประชาชนนะคะที่
จะรู้ได้ไงครับมันทำ30%ใครจะไปนั่งเฝ้าทำเหมือง30%ผมก็ไม่รู้ใครไปนั่งเฝ้า
นะครับ ดังนั้นผมก็เลยต้องมาสอบถามพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะมา
หรือทางบริษัท TTI ได้ ช่วยลงรายละเอียดเนาะ
อบต.มิตรภาพเนี่ยหรือใครเนี่ยส่งสอนพูดถึงอะไรที่มันเป็นเรื่องอนาคตท่านจะมาอยู่ที่นี่1 เดือนมาศึกษาผลกระทบอย่างนี้ผมว่ามันไม่ใช่คำตอบ
ทานบัตรเราจะไม่มีการทำเหมือง นะครับ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งอันนี้จำไว้ก่อนเพิ่งเขียนนะครับ
เลยแล้วก็ปล่อยรกร้างเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้ดีทวิชสุวรรณภักดีนะครับ ก็เป็นเลขาธิการพรรคกล้าและเป็นผู้สังเกตการณ์วันนี้นะครับ ผมอยากบ้านท่านเนี่ยที่อยู่ทั้งหมด ท่านก็ตอบได้ใช่ไหมครับ ว่าตรงนั้นท่านต้องการสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า อันนี้ประชาชนก็จะได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นเพราะเนื่องจากว่า
จริงก่อน คุณอยู่10 วันคุณไม่รู้หรอกใช่ไหมคะคุณมาตอนร้อนสัตว์อะไรออกมา เพื่อนคุณนั่นแหละนะคะเป็นหัวหน้าเก่าก็ไลน์มาคุยกันนะคะ ตอนนี้เจอเครื่องแบบ TPI ยังกลัวเลยค่ะ นะคะ เรา เยอะมากเลยไม่ใช่ค่ะ คุณรู้อยู่
แกเอาสักหน่อยไหมจะมีใครพูดปิดท้ายไหมครับ ตกลงกินข้าว